พ่อเป็นพรหมจตุรพักตร์ พิทักษ์ลูก ท่านสอนสิ่งผิดถูกเป็นครูใหญ่ เป็นอรหันต์ทองคำผ่องอำไพ เป็นผู้ให้ให้ให้ ใจจุนเจือ คิดถึงลูกก็เยี่ยมหน้ามาให้เห็น ลูกลำเค็ญปรากฏหน้ามาช่วยเหลือ ลูกได้ดีหน้าปรีดามาจุนเจือ ตกต่ำเหลือ หน้าพ่อแม่แค่สองคน ขอกราบถวายความเคารพ พระคุณท่าน ซึ่งในที่นี้นะครับ รับเมตตาจากท่านพระครูปลัดอนบปัญญาสาโรด็อกเตอร์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดภักดีนาถ และพระนวกาศนะครับ จะได้เมตตา นำหน้าศพนะครับในการเชิญ หีบศพ คุณพ่อไพชยนต์กมลเปรมปริยะ เวียนเมรุสามรอบ แล้วนำขึ้นประดิษฐานบนจิตกาธาน เพื่อรอเวลาบำเพ็ญทักษิณานุปทานทอดผ้าไตรบังสุกุลในเวลา ประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับหลังจากที่ทางครอบครัว ได้ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมสามคืนที่ผ่านมานะครับก็ได้รับเกียรติจากเจ้าภาพ ตามที่ปรากฏนะครับในคืนวันที่สี่มิถุนายนสมาชิกชมรมพิราบขาว และเพื่อน เอ ซี ซี Cell Group เอ แบค เพื่อนพง คือวันที่ห้ามิถุนายนครอบครัวอมรรัตนมาศ รวมถึงท่านผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมแสดง น้ำจิตประกาศญาติธรรมนะครับมาร่วมในพิธี ในวันนี้นะครับจะทำพิธีสลายสรีระร่างอะไรวิญญาณของคุณพ่อไพชยนต์ คืนสู่ธรรมชาติอันเป็นทิพย์ รวมกับจิตวิญญาณของท่านบนสวงสวรรค์ ครับขณะนี้เจ้าหน้าที่ชาปนสถานก็ได้ทำพิธี เชิญหีบศพนะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญ เมื่อเจ้าหน้าที่ได้เชิญหีบศพตั้งบนรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะได้ เรียนเชิญครอบครัวท่านที่สะดวกในการ เชิญหีบศพของคุณพ่อไพชยนต์นะครับ ท่านหนึ่งนั้นก็จะถือรูปภาพอีกท่านหนึ่งก็จะถือกระถางธูปแล้วก็ ทุกท่าน เดินตามพระคุณท่านซึ่งนำหน้าศพนะครับ กับจิตวิญญาณของคุณพ่อไพชยนต์กมลเปรมปิยะ นั้นไป สถิตบนสวงสวรรค์ ตั้งแต่วันที่สองมิถุนายนหลังจากที่อยู่ในโลกนี้ สร้างสรรค์คุณงามความดีถึงเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับ ได้ทิ้งสังขารไว้ให้ทางครอบครัวประกอบบุญกุศล เพื่อเป็นบุญสมทบบุญสวงสวรรค์ จุติจิตไปสถิตสวงสวรรค์ ทิ้งสังขารดับสนิทสถิตไว้ ให้ลูกหลานได้ทำบุญหนุนส่งไปสถิตในสวงสวรรค์สำราญเทิน เพ่งพินิจพิสุวรรณเมรุมาศ เมนปราสาทสวรรค์ณเบื้องหน้า คือขุนเขาพระสุเมนชรอมาเป็นที่สถิตดาวดึงสาเทวาลัย ครับเมน นั้นเป็นที่ประดิษฐานศพ ชาวพุทธเราเชื่อว่าคนทำความดีนั้นตายไปสู่สวงสวรรค์ เพราะฉะนั้นเมนก็คือเขาพระสุเมนนะครับ ซึ่งเป็นที่ตั้งของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ก็เป็นความเชื่อที่ ประกอบพิธี นะครับ
ยังจบ